บาโฮสอินเดีย มาเร็ว หาพ่อมุงเหรอ
มาหาพ่อมึงมั้ง มึงนั่นแหละปัญญาอ่อนมึงนั่นแหละ
ปัญญาอ่อน สุดหล่อดอแลน สวัสดีครับ ควายสังเคราะห์แสง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงว่าใครควายสังเคราะห์แสง
นั้นรำหรือกายภาพบำบัดว่ากูจารั่วแล้วอันนี้โคนันกับวันพีช
เท่าไหร่
collab กันเหรอครับมีโคนันแว่นหายกับซันจิพึงสึกออกมาจากวัด
ไม่ ไม่ใช่ มึงนั่นแหละสันติพึ่งศึกอีอ่ะ
ต้นเหนื่อยเหนื่อยแบบนี้ต้องดื่มอะไรนะ M150 แล้วคิดถึง Energy ต้องคิดถึงอะไรนะ ดูดม้าไงครับ
แบบไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรนะครับ
ขอวับคนชื่อเอหน่อยคะ จะไปติดตาม
นี่ไงครับ
บล็อกทุกช่องทางอีฟันขมิ้น เอากองไว้ตรงนั้นลุงแย่งสัตว์สี่ขานอนหน้าเซเว่นเกิดในท้องแม่นุชค่ะ รักนะคะ
ไม่ต้องรักกูอีสัตว์
ลุงเอครับเคยไหมครับ
ครับ
เวลาจะเย็ดสาวแล้วอยากดีดดีดคิดถึงสปอนตัวเองจีบีสเลยเอามาราดคู่เหวยเลยแล้วเย็ดไหม เฮ้ย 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 ชุดนอนไม่ได้นอน แต่ถ้าเจอหน้าอย่างมึงชุดไหนกูก็ไม่นอนด้วย แยกมานี่มาจะตะบันหน้าให้คางหุบเลย ภาพบอกจะเป็นโนหนึ่งไอเหี้ยสวนเมืองยังเท่าสมองเมืองอยู่เลยไอ้ควาย ปริมกับกายกอดละ
โนหนึ่งสวนยังเท่าสมองอยู่มึงดูแรงนะไอ้เหี้ยเนี่ย
โรบัคที่มุงเติมมาจากเงินเดือนกรู
นั่นนะพีดีกูทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้พอกูไม่เติมเล่นฟรีก็บอกไม่ลงทุนจะได้
ลุงกินจีบีดสีเขียวทางจมูกหน่อยครับ
จะเป็นอย่างนี้
โอกาสมาหาน้องน้ำชาแล้วแท้ๆนึกว่าจีบีดจะทำให้ลุงเอตายโหงไปแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความฝันผงกระดูกของหนู
อี สัตว์ อีน้ำชาโอกาสมาหาน้องน้ำชาแล้วเดี๋ยว
ไปตลาดไทย สามารถเลือกเดินทางโดยใช้ทางยกระดับอุตราภิมุขลงที่ทางลงศาสตร์
กูตบมึงนะ อีน้ำชาอีเวนอีเด็กเปรตอีน้ำชาอีจังไร แม่มึงไงอย่างนี้มึงก็เอา
จะตะบันหน้าให้คางชิดเลย
แม่ให้กูจีบีขึ้นสมองตุยไอ้เหี้ย
นักวิจัยบ่งชี้